เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในลายมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน
สวัสดีค่ะจ่าอากาศโทหญิงอรสุรางค์ อุดจัง ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกูค่ะ เป็นศิษย์เก่าจากคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ปัจจุบันรับราชการทหารอากาศนะคะ อยู่ที่กองดุริยางค์ทหารอากาศค่ะ เป็นนักร้องค่ะ
ที่ลอดใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรา มีแต่
ผลงานที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดได้ติดตามนะคะ ก็จะได้เห็นในทางช่อง 8 ค่ะ ในรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันค่ะ เป็นแชมป์ 6 สมัยนะคะ แล้วก็เป็นแชมป์ในธีมเสียงดีในเครื่องแบบด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เป็นนักร้องยอดเยี่ยมค่ะ ในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่เรา ส่งผ้าให้คลุม
สำหรับผลงานที่เป็นเกียรติประวัติสูงสุดในชีวิตของหนูนะคะ ก็คือการได้ร้องเพลงบนเวทีมหรสพสมโภชพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ ก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตครอบครัวนะคะ แล้วก็ชีวิตรับราชการของหนูเลยค่ะ
จนมีแรงเผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหาไม้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่า